สวัสดีครับผม เพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อตอนแอดก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ที่28ตุลา2565เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเข้ามาแล้วก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรคนเดิมนะครับเด้อ เนาะเขามารับเขามาส้มเขามาฟังแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ เมื่อแรง2 ทุ่มครึ่งเนาะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เขามารับมาส้มนำ ไปพร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา แรง2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะ เลขติดเลขวินเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขติดเลขวินก็สิมี แบบเก่าคือเก่าสูตรเก่าบ่เปลี่ยนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขมันก็มี เข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ ก็เข้ามาก็เคยเข้ามา3งวดติดก็เคยเข้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เราก็มาตามกันต่อมาเบิ่งกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ74เลขติดเลขวินเด้อพี่น้องเด้อ มามักแอดจับให้ก็จับเอาก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมักแอดจับให้จับเอาได้ครับเด้อ จับเอาก็ได้เนาะครับเนาะ8 9 1 2พี่น้อง ท่านใดบ่มักแอดจับให้ก็จับเอาเนาะครับเนาะ คือ8 9จังสี่ได้เนาะครับเนาะ1 2สี่ก็ได้6 7จังสี่ก็ได้เนาะครับเนาะจับเอาก็ได้ บ่มักแอดจับให้ก็จับเอาได้ครับเด้อ ก็เริ่มกันเลยเนาะครับท่านผู้ชมจับคู่8 6 8 9 8 1 8 6 8 9 8 1 9 6 9 7 9 1 8 1 6 1 7 1 ทั้งหมดก็มีเก้าคู่เนาะครับท่านผู้ชมมีเก้าคู่ เก้าคู่ทุกงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เก้าคู่ทุกงวดก็มีตัวเน้นให้แล้วพี่น้องนะ ก็มี 8 6 8 9 8 1 9 6 9 7 9 1 8 1 6 1 7 1นะพี่น้องเนาะ
นี่เป็นแหลมจะมาสู้กู
ส่วนเลขวิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนเลขวิ่งเลขวิ่งบนล่างนะครับเด้อ เลขวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง เขียนผิด เลขวิ่งบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง 1 1กับ9เนาะครับท่านผู้ชม1กับ9นะครับเด้อ1กับ9วิ่งลูด1กับ9วิ่งลูด1กับ9เน้นที่1เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเน้นที่1 9นี่ตกกันตัวรองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ9ตกกันตัวรองนะครับเด้อ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด1เนาะพี่น้องเนาะเน้นก็เน้นติด1 8 1 9 1 7 1 6 1 8 1เนาะครับท่านผู้ชม อันนี้ส่วนตัวเน้นนะครับเด้อ ส่วนตัวเน้นเพราะวิ่งรูดบนล่าง1กับ2 1กับ9เน้นที่1นะครับเด้อ ทั้งหมดก็มี9คู่ ส่วนตัวเน้นนี่ก็มี8 1 9 1 7 1เนี่ยครับ6 1 8 1นี่แหละครับเนาะ มากระจัดขัดกระพานได้เลยครับเด้อ น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับส่วนตัวเน้น ติด1ติด9นี่แหละครับ ติด1ติด9อันนี้ก็เน้นได้ได้พี่น้องนี่ อันนี้ก็จัดได้เนาะครับนี่8 9 7 9จังซี่เพราะว่าเน้นติด1ร่องเก้าเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเน้นก็เน้น แขนนี่ก็ติด1เนี่ยเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่ง มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งเนาะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนา วันศุกร์ที่28ตุลา2565เนาะครับเนาะ เรียกกับบ่หลายคู่หลายหางเนาะครับก็มีตัวเน้นให้อยู่ เนาะพี่น้องเฮาเนาะก็มีตัวเน้นให้อยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ทบทวนใหม่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะทบทวนอีกรอบเด้อครับเด้อ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่28ตุลา2565ลาวพัฒนาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขติดเลขวินบ่มักแอดจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อเลขติดเลขวินก็มี7 4 6 7 8 9 1 2นะครับเด้อบ่มักแอดจับให้ก็จับเอาก็ได้เนาะครับเนาะ ก็คือ72สิก็ได้เนาะครับท่านผู้ชม72ก็จัดได้62ก็จัดได้เด้อครับท่านผู้ชม คันบ่มักแอดจับให้ก็จับเอาเลขในตารางนี่บ่หลุดดอกครับท่านผู้ชม บ่หลุดจักงวดเนาะครับเนาะเลขในตารางนี่หลุดยากอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขมันก็มี8ตัว4คู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พิจารณาไปแคปหน้าจอไว้ครับผมมักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ เนาะครับเนาะทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทาง ตรงเลขในใจเฮาค่อยจัดเนาะพี่น้องเด้อ ตัวสีแหล่ๆเนาะครับท่านผู้ชมตัวเน้น เนาะครับเนาะ บ่มักแอดจับคู่ให้ก็จับเอา ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทาง ตรงเลขในใจเฮาค่อยจัดบ่มักก็ผ่านเนาะครับท่านผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้าน ให้อันเพชรนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม